สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า มากินข้าวกับแม่ติ๋วจ้า อาหารบ้านๆนะคะ ตำถั่ว พริกสิบเอ็ดเม็ดจ้าพริกจินดาถั่วสามฝักนะคะ <laughs> ตำก็เจาะหน่อยๆ แล้วก็นี้เมนูเด็ดของเรา ไข่ลูกจ้ะไข่ลูกไข่ห้างๆจ้ะกับปลากิโกหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็นี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ จิ้ม จิ้ม ไข่ตัว แล้วก็มีน้ำขิงแก้วหนึ่งค่ะ ขอ ดื่มชื่นใจก่อนกินข้าวนะคะ น้ำขิงชงเองนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆหนึ่งกระติบค่ะ มาค่ะมา แล้วยายติ๋วจะเอาไก่ไว้ทั้งๆนี่แหละพยากินอะไรหยิบเอาเลยเด้อค่ะเด้อ มาเด้อ เอฟ ซี ทั่วโลกเด้อค่ะเด้อทั้งสายดันสายหยังจ้ามากินด้วยกันยายติ๋วก็จะเอาข้าวว่างไว้กับไข่นี่ล่ะ ไข่ยายนี่บ่ได้ถิ่มเด้อค่ะยายปอกไว้เบิดละอืมสามสิบบาทห้าลูกเหมือนเดิมค่ะ ปลากิโกอันดับแรกยายกินยายจะมากินหมองกระดูกมันก่อนเลยจ้ะ นี่ ยายจะมากินหมองสันกระดูกมันยายมาแคะว่าต่อไป <laughs> อืม มามามากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อ บักทั่วยายตำเอาจ้ะน้ำปลาร้านัวแม่ติ๋วนะคะ อืม สีน้ำปลาร้าแม่ติ๋ว มื้อนี้บ่ใส่น้ำปู อืม ยายติ๋วอยากกินโตเข้มๆปลากิโกอันนี้ก็บ่เข้มจ้ะ ตัวนี้อยากตื้อๆหน่อยนึงแต่ยายติ๋วก็จะกินเด้อค่ะ ตัวนี้เปื่อยเลยค่ะ เปื่อยเลยนี่เห็นไหม ถ้าเปื่อยเลยมันจะมีกลิ่นนิดนึง กินได้ ยายติ๋วมากินไข่นะ <laughs> เปิดเผยความลับออกมา เน่าเขียวๆยายติ๋วก็กินได้จ้ะ นี่จ้ะ เป็นเปื่อยๆกันสิล่ะ แต่ว่ามีหยำ เดี๋ยวมีกินนิดนึง โอ้ยบัวไหลเอ้ยบัวไหลบัวไหล <laughs> บัวไหลจะมากินกับยาย ชอบความเผ็ด แซ่บ บ่มีผักจักหน่อย เอาแต่มักทั่วเฮ็ดผักเอาด้วยจ้ะ ยำกระดูกมันกรอบดี ก็ย่ายจะเอียงมาทางนี้คือทางหลังย่ายมันเอแสงแดดประตูหลังบ้านนะคะ อืม แซ่บค่ะแซ่บ ขอโทษขออภัยคนบ่กินไข่ห่างๆได้จ้ะเด้อ ไข่ไก่ค่ะ ตัว ขามัน แถวนี้ไข่บ่สด กินสองหน่วยกระตือทั้งสองหน่วย แซ่บจ้ะแซ่บหิวเขาว <laughs> ตำทั่วกับแซ่บแซ่บจ้ะ แล้วท่านจิบเข่าซะ อยากให้พี่น้องเห็น บ่ายโมงพอดีจ้ะกินข้าวเช้า มะเขือเทศหน่วยหนึ่ง มะนาว เปียงหนึ่ง ถั่วสามฝัก พริกสิบกว่าเม็ด สางแก้วจ้ะ นี่กระตื้อ <laughs> สามหน่วย กินคำนี้ยายติ๋วก็จะขอจบเนาะค่ะเนาะอืม ปลากิโกะ ยายติ๋วก็จะกินต่ออยู่จ้ะมันเน่าอืมขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ คือเขามากินข้าวนำยายติ๋วจ้า ขอบคุณนะคะ เลิฟเลิฟจ้าทุกคน